นี้ไม่ได้อยู่ในปัญจภาคี
ต้องให้เขาหยุด ภาคนิดนึง ต้องหยุดภาคนิดนึง ขอเวลา5 นาที
ครับนี่ก็3 แต้มเป็นของเทพศิรินทร์พุแคครับ แล้วคู่ต่อไปครับเป็นโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยาเจอกับ
165 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกาณสนามโรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยาตำบลงิ้วงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ ในโอกาสนี้นะครับทางโรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยาขออนุญาตแนวสปอร์ตกีฬาแฝงด้วยวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนที่เป็นอัตลักษณ์ของโรงท่านดร.มงคล สิริพัฒนากุลกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานศึกษาที่ 7 นายโพทองละอองปิวกำนันตำบลงิ้วงาม
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี และที่ปรึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสระบุรี กระผมนายสุนทร พิจำรูญผู้อำนวยการโรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยา ปีชายณสนามกีฬาโรงเรียนโคกกระท้อนกิติเสาไห้จังหวัดสระบุรี 2. โรงเรียนสามารถพิเศษทางกีฬาฟุตบอล เข้าสู่ระบบ นักฟุตบอลอาชีพซึ่งเป็นผู้ริเริ่มเสนอแนวคิดนี้เป็นผู้ดำเนินการจัด
ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดงาน เชื่อว่าในการจัดงาน เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีที่นิยม ฟุตบอลเป็นอย่างมากครับ ความสามัคคีของ จัดกีฬา ในวันนี้ ก็คงจะได้รับประโยชน์ตาม ที่ผู้จัด เต็มช่วยดลบันดาลให้ โรงเรียนมัธยม 21 โรงเรียนของ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับบริเวณสถานที่พักรับรองนะครับ และขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รับชากาแฟบริเวณห้องพักรับรองนะครับบริเวณอาคารหนึ่งตึกทองเงิน